รวมตัวกันยังไงกลวิธีมันคืออะไรคะ
ครับก็ต้องมีสองประเด็นหลักๆนะครับก็คือการรวมตัวเนี่ยก็ดูในเชิงปริมาณ
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเรามีจำนวนคนเพียงพอ
อืม
นะถ้าสมาชิกสหกรณ์นั้นๆมีมากพอก็จะทำให้การรวมซื้อหรือรวมขายเนี่ยนะต้นทุนลดลง
ค่ะ
ทีนี้มองในเชิงคุณภาพเนี่ยนั่นก็หมายความว่าในการรวมตัวกันนะฮะของสมาชิกนี่ต้องต้องเข้มแข็งนะครับ
อืม
นะหนึ่งร้อยคนเนี่ยบางทีก็รวมตัวกันบางทีก็ไม่เอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือความยากของการจัดการสหกรณ์
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ เอ่อเวลาอาจารย์ไปดูงานต่างประเทศในประเทศที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องของการสหกรณ์
ครับ ครับ
ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาทำอย่างไร ระบบสหกรณ์เขาจึงเข้มแข็งคะอาจารย์แล้วเขาต่างกับบ้านเรายังไง
ครับ ต้องต้องยอมรับนิดนึงนะครับความจริงแล้วเนี่ยหลายประเทศ ในโซนเอเชียเอาพูดใกล้ๆก็ได้นะครับเกาหลีญี่ปุ่นนี่นะก็เป็นที่ยอมรับว่าเขามีความเข้มแข็งมากในเรื่องของสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเรียกได้ว่า ประชาชนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยนะครับมากกว่าครึ่งเนี่ย
อืม
นะครับเป็นสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่มีระบบการบริหารจัดการเนี่ยค่อนข้างดี
อืม
จริงๆแล้วภาครัฐเนี่ย มีความเกี่ยวข้องไม่มากนัก
ค่ะ
นะแต่ว่าในสมาชิกหรือในหมู่ประชาชนนี่นะครับมีการรวมตัวค่อนข้างดีเข้มแข็ง
เข้มแข็ง อืม
นะทั้งในเชิงคุณภาพและก็เชิงปริมาณที่ผมเรียนให้ทราบแล้ว
ค่ะ จะให้อาจารย์ปิดท้ายสักนิดนึงนะคะว่าเอแล้วถ้าเราไม่เป็น หนึ่งในกระบวนการสหกรณ์เนี่ยการผลักดันให้สหกรณ์กลายเป็นวาระแห่งชาติ จะเกี่ยวข้องไหมกับประชาชนคนทั่วๆไป
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนเบื้องต้นนะครับว่าสหกรณ์นี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในหลายๆหลายๆประเภทนะครับที่จะช่วยทำให้เกิดการพัฒนาในบ้านเมืองนี้นะครับโดยเฉพาะแล้วเนี่ยในสามเรื่องนะครับคือเรื่องของ ทั้งเศรษฐกิจนี่เป็นตัวนำนะครับ
อืม
แล้วก็ทางเรื่องของสังคมคือการรวมตัวกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการเมืองนะครับการเมืองบางท่านอาจจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องอะไร
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องเนื่องจากว่าสหกรณ์เนี่ยเป็น เป็นหลักการที่เน้นเรื่องของการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าหากได้นำเอามาใช้ในบ้านเราเนี่ยก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมหรือการเมืองนี่ดีขึ้น
อืมอืมอืม
นะดีขึ้นแล้วพัฒนามากขึ้น
โอเค วันนี้เราคงจะได้เนื้อหานะคะในมุมมองของทางด้านนักวิชาการที่เราพูดกันว่าเราจะผลักดันให้สหกรณ์กลายเป็นกลายเป็นวาระแห่งชาตินั้นจะเป็นอย่างไรนะคะก็คงจะไม่ไกลเกินเอื้อมและคงจะต้องอาศัยนะคะภาครัฐเป็นตัวจักรสำคัญในการที่จะทำให้ระบบสหกรณ์ของประเทศไทยนั้นเข้มแข็งมากขึ้นนอกจากการที่เราจะเข้มแข็งด้วยตัวเองในสหกรณ์แต่ละสหกรณ์แล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐจันยาสุภาพนักสหกรณ์แห่งชาติและคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะที่มาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ยินดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามข่าวที่น่าสนใจในแวดวงสหกรณ์ค่ะ ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ให้บริการห้องพัก พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องประชุมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ เพื่อฝึกอบรม สัมมนา และงานเลี้ยงสังสรรค์ อาหารอร่อยกับครัวสหกรณ์ พร้อมสรรพสำหรับสหกรณ์สมาชิกทุกท่าน และประชาชนทั่วไป ในราคาย่อมเยา ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ไม่ใกล้ไม่ไกล ถนนพิชัย กรุงเทพมหานคร สำหรับช่วงที่ สาม ของรายการก็เป็นช่วง Co-op News นะคะ เราไปตามความเคลื่อนไหวของคนในแวดวงสหกรณ์กันดีกว่าค่ะ ไปติดตามข่าวแรกกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด พระอนุสาวรีย์พระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ณ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ขบวนการสหกรณ์ อันได้แก่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ชุมนุมสหกรณ์ระดับชาติ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ทุกประเภท รวมถึงกรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ และคนในวงการสหกรณ์ทั่วประเทศ ได้พร้อมใจกันจัดสร้างพระอนุสาวรีย์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยประดิษฐานไว้บริเวณหน้าคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตองค์ความรู้และบริการวิชาการในด้านสหกรณ์ การแสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีอุปการะคุณกับขบวนการสหกรณ์ไทย โดยหม่อมเจ้าพีเสด็จรัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวง พระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ผู้ริเริ่มจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทยและส่งเสริมให้มีการศึกษา เผยแพร่วิธีการสหกรณ์มาจนถึงปัจจุบัน พร้อมด้วยพระประยุรญาตเฝ้ารับเสด็จ ทรงเยี่ยมหอจดหมายเหตุสหกรณ์ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นฐานการเรียนรู้งานด้านสหกรณ์ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ภายในคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้
และทั้งหมดนั้นก็คือข่าวสารที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาของชาวสหกรณ์ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิม คุณผู้ชมท่านใดสนใจข้อมูลความรู้เกี่ยวกับงานด้านสหกรณ์หรือสนใจจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แอล ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ